Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงาน Limited X TOA สีแดง แบบสำนักงานพร้อมช่องรับส่งเอกสาร สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่นครปฐมครับใบนี้เป็นตู้สำนักงานที่หน้างานที่บ่อทรายนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 6.00 เมตร สูง 2 เมตร 50 โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมอกพ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ TOA Krypton อย่างที่เห็นในภาพโครงสร้างเป็นสีขาวครับ แล้วก็มีหูหิ้ว สำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม ของตัวตู้ ผนังและหลังคาครับเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase ISO Wall ซึ่งมีความหนา 2 นิ้ว ลักษณะของแผ่นก็คือเป็นแผ่นเหล็กด้านบน แผ่นเหล็กด้านล่างเคลือบสี อย่างที่เห็นในภาพคือสีแดงนะครับ แล้วก็มีโฟมอยู่ตรงกลางเป็นโพลีสไตรีนโฟม โฟมขาวกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งเป็นฉนวนของตัวตู้ใบนี้ครับ รายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้ครับ จะมีด้าน 6 เมตรก่อนครับ จะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับ พร้อมช่องรับส่งเอกสารด้านล่าง และด้านบนเป็นฟานฟิกจำนวน 2 ช่อง แล้วทางด้าน ขวามือของตัวตู้ ทางลูกค้าเพิ่มหน้าต่างบานเลื่อนสลับปกติ แบบไม่มีช่องรับส่งเอกสารอีก 1 ชุดครับ ตรงนี้คือด้าน 3 เมตรครับ ส่วนด้านหน้าด้าน 6 เมตร ก็อย่างที่เห็นครับ กระจกบานเลื่อนช่องรับส่งเอกสาร พร้อม กันสาดให้เรียบร้อยแล้ว ด้านซ้ายมือของตัวตู้ ทางลูกค้าให้ติดตั้งประตูนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูแบบทึบครึ่งกระจก ขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร พร้อมกันสาดให้แล้วก็ช่องกระจกบานฟิก อย่างที่เห็นลูกบิดเป็นของเยลครับ แล้วก็มีตัว stop door ให้ด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที ส่วนด้านหลังของตัวตู้ จะเป็นตำแหน่งของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 นี่นะฮะอินเวอร์เตอร์นะฮะอีก 1 ชุด มีสาย ground ให้แท่ง ground ให้ แล้วก็ตัว power plug แบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าทั้งภายในภายนอก อันนี้เรียบร้อยแล้วแบบกันน้ำนะฮะ ส่วนด้านหลังเป็นด้านทึบครับ แล้วก็จะมีตัวพัดลมดูดอากาศ ฮาตาริ 8 นิ้วแบบมีฝาครอบ 1 ชุด อย่างที่เห็นในภาพนะครับ สีแดงนะฮะ เป็นฉนวนผนังและหลังคาเรียบร้อยแล้ว ตัวสีเคลือบเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ นี่คือด้าน 3 เมตรครับ ด้านหน้าด้าน 6 เมตรก็เหมาะสำหรับเวลานำเอกสารมาส่งด้านหน้ามีทางบัญชีหรือฝ่ายต่างๆอยู่ด้านในแล้วก็ส่งเอกสารตรงนี้ได้ครับ เป็นช่องรับส่งเอกสาร นี่คือภายนอกทั้งหมดของตัวตู้ครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ประตูเป็นลูกค้าขอเป็นบานผลักแบบเปิดเข้าครับ ผมพามาดูด้านในครับเริ่มตั้งแต่ทางเข้าก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกบิดของเยลแล้วก็จะมีตัว stop door ให้หนึ่งชุดฮะ ทางเข้าครับสวิตช์ปิดเปิดของ Panasonic รีโมทเครื่องปรับอากาศแล้วก็มาที่ตู้ควบคุมซึ่งต่อจาก power plug เมื่อสักครู่หลอดไฟครับ LED ของ Philips 2 ชุด ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับอันนี้อยู่ตรงกลางกระจายความเย็นได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ พัดลมดูดอากาศฮาตาริ8 นิ้ว ไล่ลงมาด้านไกลเป็น ตัวปลั๊กคู่กาว Panasonic 1 ชุด แล้วก็ด้านฝั่ง 3 เมตรก็จะมีปลั๊กคู่กาว1ชุดรวมแล้วปลั๊กคู่กาวมี2ชุดครับ หน้าต่างครับอย่างที่เห็นครับเป็นช่องรับส่งเอกสารนะฮะ นี่นะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นบาน fix ครับ ตรงนี้นะครับเป็นบาน fix บานเลื่อนมีให้2ช่องครับ พื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลของ SCG และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ หนา 2 มิลพร้อมคิ้วนะครับเป็นคิ้วพลาสติกตัวนี้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่นะครับด้านนอกสีแดงด้านในสีขาวนะครับเพื่อความโล่งโปร่งสบายแล้วก็มีฉนวนกันความร้อนทั้งตัวผนังและหลังคาของตัวตู้เรียบร้อยแล้วเป็นแผ่น ฉนวนสำเร็จรูป Showcase ISO Wall นะครับ อันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปครับหน้าต่างเพิ่มอีกหนึ่งชุดก็คือด้านข้างครับส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นในสเปคโปรโมชั่นปกติครับ แล้วก็เพิ่มช่องรับส่งเอกสารเข้าไปครับ ก็นี่คือ รายละเอียดของตัวตู้ ห้องรับส่งเอกสารเป็นออฟฟิศด้วยครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ Line OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำนักงานแบบกระจกบานเลื่อนช่องรับส่งเอกสารที่เตรียมจัดส่งที่ จังหวัดนครปฐมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ